อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีเจ๊เหงียนครับ อ้าว เป็นยังไงเจ๊ 77 เลขลาว
จ้า
ลาววันศุกร์พี่น้อง เข้า 77 เข้าตรงๆ แบบบ่ต้องกลับแม่นบ่
<laughs>
<laughs> เอาวันจันทร์
เลขเป่าเนาะ
ฮะ เป็นไง
เลขมันเป็นเลขเป่าเลขเมื่อมันก็เลย
เออ ก็เลยบ่ต้องกลับแม่นบ่
จ้า
<laughs> เอาเลขเจ๊เหงียนพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้ใดที่ติดตาม FC แฟนช่องที่ติดตามเจ๊เหงียนเพิ่นก็เรียกร้องมาหาหลายเนาะ ตามให้ด้วย ตามให้ด้วย ก็เลยต้องโทรหาเพิ่นพี่น้องเนาะ สำหรับรัฐบาลไทย โอ้ เสียดายเนาะเจ๊เนาะ เสียดาย รัฐบาลไทยก็ได้ ศูนย์
แตกเลขสูตร มันบ่ได้แตกเลขฝัน
โอ้ มันเป็นแตกเลขสูตรเต้
จ้า มันเข้าเลขสูตร มันบ่เข้าเลขฝัน
โอ้ เอาเลขฝันก็ใกล้เคียงมากมากมากเลย ฝันต่อไปเลยเจ๊ ฝันไปเลย ฝันไป
ไอ้ฝันมันก็บ่นี่
บ่ได้เป็นตัวติ ฮะ
สงสัยเพิ่นบ่กล้ามาไกลละช่วงนี้
<laughs> อ้าว ฝันก็บอก FC เด้อ เสียดาย เสียดาย เอา จังรอติดตามเนาะเจ๊เนาะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ
จ้า
จังรอติดตามพี่น้อง จังรอติดตาม หรือว่าเพิ่นสิได้ไป เพิ่นว่าเพิ่นเข้าเลขสูตรว่าเจ๊ รัฐบาลไทยเจ๊
เข้าเลขสูตรจ้า
เข้าตัวใดครับ
51
โอ้ เข้า 51
51 กับไอ้เลขสูตรน่ะมันไอ้ศูนย์มันนั่น มันแตกตัวอันนี้แม่จ้ะ
ฮะ
มันแตกตัวกลับ
เอา
ตัวโต๊ด
เอาติ
จ้ะ เพราะว่ามันไอ้ คันซื้อสามตัวมันค่อยสิแตก
เอามาโต๊ดไปเลย 0070 จังซี่บ่
จ้ะ 070
เออ เลขสูตรอ่ะ
จ้ะ
โอ้
เจ้าของซื้อแต่ 70 07
0770 เฉพาะปานนั้นติ
จ้ะ
อ้าว
เพราะว่ามันไอ้หลักร้อยมันได้ศูนย์เนาะ
โอ้
มันคำนวณได้ศูนย์ บัดนี้ เจ้าของตัดเลนสองตัวจังซี้ จ้ะ
โอ้
มันก็เลยบ่เข้า
เอาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 3เด้อพี่น้องเด้อ เนาะมารอติดตามนำกันสำหรับแนวทางของเจ๊เหงียนครับ เอาคำนวณไปเจ๊คำนวณไป
คำนวณได้จ้ะ
พี่น้องมารอน้ำกันรอฟังน้ำกัน วางหันบ่ต้องกลับเด้เพิ่นว่าเพราะว่ามันออก77พี่น้อง ก็เลยเข้าตรงๆเนาะ <laughs> เข้าตรงๆเนาะ เอาสำหรับวัน เมื่อวันที่3นี่พี่น้องใครที่รอ FC รอถามกันมา ผู้ใดได้โชคได้มาก็อย่าลืมเจ้เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อผู้คิดค้นให้เฮาเนาะ คือแอดมินเนี่ยคิดว่าเป็นดอกปวดหัว ผู้เพิ่นมักคำนวณมักอิหยังก็เพิ่นคำนวณเฮาก็เอามาลงช่องฝาก FC เพื่อได้โชคได้หมานนำเพิ่นก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมเพิ่นผู้ ให้เฮามา เนาะเอาสำหรับลาวเจ๊เหงียนครับผม ลาวเจ๊เหงียนวันที่3มีตัวใดนะเจ๊
ไอ้41 42จ้ะ
โอ้
แล้วก็51 52
มันออกไปแล้วก็ออกอีกได้เป็นบ่เจ๊
จ้ะมัน
414
วนอยู่นี่แต่มันออก
41 42
จ้ะ
51
51 52
52ครับ
แล้วก็07
โอ้ 07
จ้ะ07 08 17 18
ครับ41 42 51 52
จ้ะ
07 08 17 18
จ้ะ
มีสำนีมันบ่เจ๊
จ้ะ
ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องของเจ๊เพิ่นจะให้มาประมาณนี้ แต่ว่าถ้าออกก็ออกตรงๆนี้เนาะเจ๊เป็นบ่
จ้ะ
สี่ตัวนี้ก็อยู่ในนี้บ่เจ๊หรือว่าจังไหน มีบ่สี่ตัวเอาสี่ตัวแจกให้ FC ไปเฮ็ด จนๆเนาะมึงเนี่ย หรือว่าสามตัวเหมือนที่เห็นอากลากอยู่สามตัว หรือว่า ฮะ หรือว่ามีตัวมากบ่เจ๊อยู่ในนี่
171 จังสิก็ได้จ้ะ
ฮะ
เลขสามตัว คิดว่ามันถึงม่านเบิดม่านนี่อยู่
ฮะ
คิดว่ามันสิม่าน 117
โอ้โอ้เอาหนึ่งหลายๆอยู่นี่เจ๊
จ้ะ
4117จังสิบอกคือว่าจังได
จ้ะ
เออ โอ้โอ้สามตัวประมาณคันแม่นอันนี้ก็สิลองเบิ่งเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
117แม่นบ่
จ้ะ
อัน
171
โอ้
แล้วก็ไป
อ่ะ
1117จังซี่นะจ๊ะ
โอ้
เพราะว่า สูตรมันค่ะมัน77เนาะแต่บ่รู้ว่ามันสิ
อ่ะ
ออกสลับกันบ่จังซี่นะจ๊ะ
อ่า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 
เพราะว่าสูตรมัน
อืม เอาคร่าวๆเนาะเจ๊เนาะคร่าวๆเนาะไผได้สามตัว เพื่อได้ ลงทุนหน่อย เจ๊มักตัวไหนมีตัวไหนบ่ตัววงกลมบ่เจ๊
มากับว่า41นี่แหละจ้ะ
โอ้
ฝันว่าเด็กใหม่
โอ้โอ้โอ้
ฝันเห็นเด็ก
<laughs> บ่ได้ออกเต้ เออ เขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้มันบ่ โอ้
ก็ขึ้นต่อมามันเป็น
ฮะ
ฝันเด็กน้อยหมด
ขึ้นต่อมา
อุ้มเด็กน้อยอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามื้อน่ะมันไปแตะข้างหน้า
อ่ะ
41มันไปแตะข้างหน้า
อ่ะ
ก็ เลขลาวออกแล้วก็ มันก็ฝันสีหน้าขึ้นนั่น
อืม
ฝันเห็นเด็กน้อยอีกแล้ว
ว้าย มันสิบ่ได้อุ้ม ดูแท้ละเหรอ
<laughs>
ฮะ
อยากเลี้ยงแต่ผู้ใดเสียเด็กน้อยมาให้เลี้ยง
เออ เจ๊เนาะสิฝันเห็นแต่เด็กน้อยเล็กๆเนาะเหรอ โอ้เด็กน้อยเอาเขาเจ้า เอาเด็กน้อยมาให้อุ้มอีกแล้ว
จ้ะ
เอาพี่น้องเพิ่นสินำให้มันออกเด้บ่แน่เด้นี่บ่แน่เด้นี่ วันจันทร์นี่พี่น้องบ่แน่เด้นี่ เพื่อได้โชคได้มานำ
เพื่อมัน เพื่อมันกลับมาเนาะ41
ครับผม
4 4170 41 4171 จังซี่นะจ๊ะ
โอ้ นั่นผมก็ว่าแล้ว 4171 จังซั่นนี่บ่ ว่ามันอยู่ในมันทะแม่งทะแม่งอยู่
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าในสูตรมันเด่น 7 นั่นแหละ 7
โอ้ ติด 7 ไว้
มี 7 จ้ะ
ติด 7 ไว้พี่น้อง
ก็ 70 เลย 71 จังซี่นะจ๊ะ
ติด 7 ไว้พี่น้อง เอา ประมาณนี้ละพี่น้อง ติด 7 ไว้ ติด 7 ไว้เพิ่นว่าล่ะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน เอา เดี๋ยวสำหรับรัฐบาลไทยจังว่ากันเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ฮึฝันแล้ว ฮึอยากลงแล้ว เอาลาวไปซะก่อน
ลงไปก็ได้จ้ะ ส่วนล่าง
เอา เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยว
เอา
อันเดี๋ยวครับผม คันรัฐบาลไทย เอา เดี๋ยวสรุปลาวให้เพิ่นก่อน
จ้ะ
<laughs> เอาพี่น้องแล้วค่อยสรุปลาวก่อนเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของเจ๊เหงียนครับผม วันจันทร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ประมาณนี้แหละ แอดมินเขียนให้เนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะ ของเพิ่นมีประมาณส่ำนี้ครับ มื้อนี้เพิ่ม 3 ตัว 4 ตัว พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอน FC สุขุมทุกคน ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับ เนี่ย เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับ